Well, it's <laughs>
สวัสดีค่ะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ วันนี้จะมาชมไม้สวยๆนะคะ ไม้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะคนสวนเนี่ย
สวัสดีครับ
มี <laughs> สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาดูเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ นี่กระถางเล็กๆ เริ่มแรกเลยนะโอ้ยหลากติดดึงเลยก็ได้
โหเปิดใบใหม่นี่สวยเนาะ
อันนี้
แบบทำไมมันสีมันสวยดีจังเลยค่ะ
อันนี้ถ้าแดดจัดๆเนี่ย เขาจะไหม้นะครับ <laughs> จะต้องตัด แต่ถ้าเขาได้รับแสงดีๆเนี่ย เขาจะมีอากาศร่มๆหน่อย เขาจะออกใบแบบนี้มาให้ชมเลยนะครับ ก็คือด่างชมพูออกแดงๆนะครับ ออกแดงๆ สวยนะครับ นี่ อันนี้พวกเปิดใบใหม่ก็ติดชมพูทั้งนั้นแหละครับ นี่ เพราะว่าเชื้อเชื้อเขานี่จะมาชมพูอย่างดี ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูใบนะครับ อันนี้ลูกๆนะครับ นี่นี่นี่มีกายมีใบแบบไกลๆด้วยนะครับ นี่นี่ดูลูกใบที่ออกมาใหม่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ข้าวหน่อมาอีกแล้ว
เขาก็เป็นไกลๆนะครับ เป็นไกลๆนี่ อันนี้ก็ชมพู
วันนี้ใบใหญ่มากเลย
อันนี้ก็ชมพูสวยนะครับ นี่
ดูประมาณฝ่ามือแล้วนะ
ใบดีนะครับ อันนี้ก็มีกายเหมือนกันต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็กายเหมือนกัน
นี่มีกายด้วยสวยมากเลยนะคะ
ครับ นี่เป็นพวกกายนี่จะหายากนะครับ จะไม่ค่อยมี
เพราะว่ามันต้อง
แล้วก็โตช้ามากๆเลย ไม่ใช่โตช้าแบบธรรมดา อ้าว นี่ต่อไป นี่ นี่ อันนี้ก็ลาย ลายลดลงมานิดนึงนะครับ
อันนี้มันลายแบบ
อืม อันนี้ไม่ลายเลย แต่ให้ลูกลายนะครับ
แต่ว่า ลูกลาย มาดูแม่นะคะต้นแม่ต้นแม่แบบนี้นะคะ
อันนี้ออกหลุดหลุดมาเขียวหลุดมาเขียว
เพราะต้นแม่นี่เขียวเลยค่ะ ให้เขียวนี่เรามาดูลูกนะคะ
นี่
ลูกนี้ก็นี่ตามที่เห็นนะคะ
อันนี้นะครับ อันนี้ก็ลายสวย
นี่เปิดใบใหม่มา
ลายสวย
ใบใหม่นี่ก็ชมพูเลยนะเนี่ยตัวนี้ถ้าด่างเนี่ยสวยมากเลย
อ่า ตอนนี้ตอนนี้ก็สวย ตอนนี้ก็สวย นี่ออกมานี่ มีแต่ใบของเขาทั้งนั้นนะครับ เนี่ย นี่
ประมาณกี่ใบเนี่ยจึงได้ติดชมพูนะตัวนี้
อันนี้ติดหมดเลย สี่ใบ อันนี้แก่แต่ก็ยังมีครับ ได้ นี่ขนาดใบแก่ใบล่างก็ยังติด
ใบแก่ก็ตามที่เห็นนะคะ
นะครับ
มันจะด่างด่างจากชมพูมาเป็นขาวค่ะ
อันนี้ นี่ อันนี้ก็ด่าง ด่างดี ด่างดี ด่างเสถียร
นี่เปิดใบใหม่มานะคะ ตัวนี้แต่หลอดนี้นะคะ ตัวนี้
แต่ละต้นแต่ละทรงก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้จะออกกลมๆหน่อย อันนี้ออกจะ
เออตามที่เห็นนะคะ
เออเป็น
ตัวนี้แล้วก็มาเทียบกับตัวนี้นะคะ
ไกลๆหน่อยนะครับ ดูนะครับนี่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 ของเราทั้งหมด ดูดู
เอามาดูนี่สินี่ ทำไมใบมันใหญ่เดี๋ยวเนี่ย เหมือน
อ๋อ
มาดูใบนี้นะมันแบบ เอา บอกดูสิ
อันนี้มันออกมากายก่อน
กายเลยค่ะตัวนี้กายข้างหนึ่งนะคะ
กายเล็กๆจากนั้นก็มาใบใหญ่เลยทีนี้
ใบใหม่มาก็กายกายแบบเต็มใบเลยค่ะ
ครับ แต่ด่างเป็นแบบจุดๆนะ ไม่เต็มใบแต่ว่าใบนี้จะด่างสวยนะครับด่างสวย ด่างดีนะครับชมพู
เออใบใหม่มาสวยนะคะตัวนี้
ชมพูนะครับอันนี้ก็ออกกายแล้วนะ ต้นนี้จะเริ่มกลายกลายแล้ว นี่ใบเป็นอย่างนี้นะ นี่ นี่นี่หายไปข้างหนึ่งอันนี้ไม่ได้ตัดนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้เอง นี่อันนี้ก็สวยนะครับแต่ว่าโดนแดดเยอะไปหน่อยออกเลยออกเหลืองๆหน่อย
มันดูโดนแดดหน่อยนะคะฝั่งนี้มันสีมันจะเลยแบบจะออกสีเลยเนาะ
อ่า ออกเหลืองนี่มาดูต้นนี้ก็สวย นี่ลักษณะใบเขาเป็นอย่างนี้เองไม่ได้ทำนะครับตรงนี้ เขาออกมา
เขามีวิธีแก้ไขไหมคะ
ไม่มีครับแล้วแต่เขาออกมา
แล้วสีอย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ก็ต้องเอาเข้าร่ม
เขาย้ายใช่ไหมคะ
อ่าต้องย้าย นี่ถ้าเขาอยู่ในร่มเขาจะเป็นอย่างนี้
ผู้ดูแล ผู้ดูแลสวน
นี่เขาจะใบเขาเขาจะสมบูรณ์แบบนี้นะครับแต่ถ้าเขาได้ร่มๆหน่อย แล้วแต่คนชอบ อันนี้มันไม่ได้ ไม่ใช่ตายตัวนะครับแล้วแต่คนชอบ นี่อันนี้มีกายต้นหนึ่งเนี่ยโตช้า ทิ้งเขาไว้ก่อน นี่ต้นนี้สวยนี่ก้านชู อยู่อยู่กระถางก้นก้นก้นแคบนะครับไอ้ไม่ใช่ก้นแคบก้นตื้น
โอ้ใหญ่มากเลยตัวนี้
นี่แต่ก้านสวยดีใบใหญ่นะครับนี่ อันนี้อันนี้สวยมากมีลูกสามสี่หน่อ นี่ต้นนี้สวยเลย
อ้า สวยๆ
มีกระถางปากกว้าง
แต่ว่า ใบไก่เนี่ยแบบหูแบบหูก็ แบบเหมือนหนูแล้ว
อืม ออกมาสวย
แค่ใบไก่เลยนะคะตัวนี้
นี่ความความมีเสน่ห์ของเสน่ห์จันทร์คือใบจะออกมาจะไม่เหมือนกัน จะเป็นหายไปแบบครึ่งนึงบางอันก็อาจจะเต็มใบบางอันก็จะออกมากลมอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะที่แปลกแล้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้นแม่สวยมากนะครับต้นแม่ ต้นแม่ดีออกมาด่าง
ทำไมใบมันเขียวเออใช่อย่างที่เห็นนะคะ
อันนี้หน่อมาเขียว หน่อมาเขียวเออนี่แหละคือลักษณะของไม้ด่างนะครับ
อันนี้ไม้หน่อใช่ไหมเนี่ย
อันนี้หน่อ
ไม้หน่อมันเขียวแต่ว่าด้านนี้ก็จะเป็นด่างด่างกายเลย
ครับ นี่ เราจะลุ้นได้เรื่อยๆว่า
ว่าทำไมมันใบแหลมเนาะ
ว่าเขาจะออกมาแบบไหนมั่งเราต้องลุ้นนี่อันนี้ก็สวยเหมือนกันใบใหญ่มาก นี่นะครับ
เอาเทียบกับฝ่ามือผู้ชายเนาะ
นี่จะได้เลย
โอ้ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มากๆเลยค่ะ
นี่ ครับ ดูมีแต่สวยอันนี้เป็นแม่หลักเลยนะครับ แม่เก่าแม่แก่
ต้นนี้ แม่เท่านะคะต้นแรก
น่าจะประมาณสักสามปีหรือสี่ปีแล้ว
สามปีค่ะเป็น ไม้ที่
มีได้มาต้นแรก
อายุ เยอะสุดเนาะ
สามสามเกือบสี่ปี
สามเกือบสี่ปีค่ะ ตัวนี้
อ่าตัวนี้นะครับ
ต้นนี้นะคะ
โอเค วันนี้ก็จบการนำเสนอไป เสน่ห์จันทร์ประกายดาว นี่สวยๆสวยๆขอบคุณมากครับ
มีมีไม้ที่พอจะแบ่งแบ่งปันขายไหมคะ
มีถ้าเราอยากได้เราคัดให้ได้
ถ้าอยากได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคัดต้นต้นให้ดูนะคะ ลองคัดดูไหม เราจะเอาให้ผู้ชมผู้ชมเผื่อเขาจะสนใจป่ะ
เขาให้เขาทักมา
ถ้างั้นก็ถ้าผู้ชมนี้สนใจเขาทักมาได้นะคะ ติดต่อเบอร์นิ่มได้นะคะ นิ่มจะแปะไว้นะคะ ถ้าสนใจไม้กระถางเล็กมีตั้งแต่ไซส์เบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่ค่ะ อันนี้กระถางเบอร์สี่นะคะ ตัวนี้ กับเบอร์ อันนี้เบอร์ห้าไหมพ่อ
อืม
อันนี้เบอร์ห้านะคะ ตัวนี้ เบอร์ห้านี่มีอยู่สี่ใบนะคะ ตัวนี้ อันนี้สวยๆนะคะ ถ้าสนใจเราสอบถามราคาก็ติดต่อเบอร์นิ่มได้นะคะ กับมีมีสองไซส์นะคะ มีกระถางเบอร์สี่กับเบอร์ห้านะคะโอเคค่ะ เราเราชมไม้เสน่ห์จันทร์ประกายดาว สวยๆนะคะ เราเราจะนำเสนอเท่านี้ก่อนนะคะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ สวัสดีค่ะ